ไม่ว่าจะเป็นเงิน1 สลึงหรือ1 บาท ต่ายก็ตั้งใจที่จะรวบรวมเพื่อนำมาทำบุญ นับตั้งแต่ที่ได้เริ่มรู้จักการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา จากหนังสือของวัดพระธรรมกายที่พี่สาวให้มาเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ที่มีคำว่า ทาน ศีล ภาวนา เมื่อต่ายได้อ่านและศึกษาอย่างเข้าใจดีแล้ว ต่ายจึงได้คำตอบว่า ที่เราเกิดมาลำบากยากจนถึงขนาดนี้ ก็เพราะว่าเราสั่งสมบุญ ทั้งทาน ศีล ภาวนามาน้อย ดังนั้นต่ายจึงคิดที่จะรื้อผังจนที่ติดตัวเรามาข้ามชาติ โดยตั้งมโนปณิธานว่า เราจะต้องทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งทาน ศีล และภาวนา ต่ายเกิดในครอบครัวที่ลำบาก ลำบากถึงขั้นบางวันข้าวไม่มีจะกิน บ้านก็อยู่แต่กระต๊อบนะคะ กระต๊อบหลังเล็กๆ ซึ่งมุงด้วยหญ้าคา หากุ้งหาเขียดหาหอยหาปูหาปลามากิน ไปหาของป่าขาย ตื่นตีสี่ตีห้าไปตลาดนะคะไปขายของ แล้วก็กลางวันก็กลับมาทำงานตัวเอง ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่รวยสักที เราก็นึกในใจ โอ๊ยทำไมชีวิตมันลำบากขนาดนี้เนาะ เป็นเด็กก็แล้ว แต่งงานก็แล้ว โตก็แล้วก็ยังหนีความจนไม่พ้น ถ้าเราจนขนาดนี้ แล้วเราจะเกิดมาทำไม เกิดมาเหมือนแม่เรา แต่งงานมีลูก มีลูกก็มีหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็ตาย แล้วเราจะเกิดมาทำไม ความคิดนี้มันผุดขึ้นมา พอมันผุดขึ้นมา เราก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่สาวได้เอาหนังสือมาให้ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าทาน1เล่ม ศีล1เล่ม ภาวนา1เล่ม อ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วอ่านอีก อ่านจนกระทั่งเข้าใจ พอเข้าใจก็เลยคิดว่าทำอย่างไร เราจะรวยเหมือนคนอื่นเขา ชีวิตเราจะได้ไม่ลำบากอีก ก็ต้องทำทาน แล้วจะทำยังไงในเมื่อจะกินยังไม่มี อยากรักษาศีล ก็กุ้งหอยปูปลาพ่อแม่ก็พาเรากินมาตั้งแต่เด็ก เขาบอกมันคืออาหาร เราก็ต้องกินกุ้งหอยปูปลากบเขียด แล้วถ้าเรารักษาศีลเราเอาอะไรมากิน จะภาวนา ก็ภาวนาได้ยังไง ก็ในเมื่อเรายังไม่รู้จัก จะภาวนายังไงเลย ทำอะไรก็ทำไม่ได้สักอย่าง แต่ถ้าวันนี้เราไม่ทำ เราก็จะไม่หลุดพ้นวังวนนี้ มันจึงทำให้เราคิดว่า เราลำบากขนาดนี้แล้วเราจะอยู่ทำไมที่บ้าน นะ เราจะอยู่ทำไม ออกไปเถอะ อย่าอยู่ที่นี่เลย เมื่อคิดแบบนี้นะคะ อธิษฐานละ ลูกอยากได้งาน อยากได้งานที่ไม่ผิดศีลธรรม ลูกอยากรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ลูกอยากทำทานเต็มที่ ลูกอยากภาวนา อยากทำอะไรที่ลูกอยากทำ ขอให้ลูกได้ทำเถอะ ขอให้ลูกได้งานเถอะ ด้วยความที่ว่าอยากจะทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาอย่างเต็มที่ แล้วก็มาเข้ามากรุงเทพ ก็มาได้งานที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งมาเป็นแม่บ้าน พอมาเป็นแม่บ้านเราก็ภูมิใจมากๆเลย เราได้รักษาศีล ได้ทำทาน ได้นั่งสมาธิ ได้ภาวนา ได้ทำทุกอย่างอย่างที่เราต้องการ หลังจากนั้นได้เข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรก ตอนที่กฐินครั้งแรกก็คือกฐินคุณยาย พอเข้ามาปุ๊บตอนนั้นเป็นสภาจาก เห็นซุ้มค่ะซุ้มที่ป้าย ก่อนทางเข้ากฐิน เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี มันตรงกับคำถามที่เราถามตัวเองในใจว่าเราเกิดมาทำไม คือพอได้เห็นตรงนั้นปุ๊บนะคะมีความรู้สึกแบบ เข้าใจแล้วนะ ว่าทำไมเราต้องเกิดมา หลังจากมาเริ่มเข้าใจก็เริ่มศึกษาเรื่องของทานศีลภาวนามาเรื่อยๆแล้วก็เข้าวัดมาเรื่อยๆ จากหยอดกระปุกทำบุญมาหลักร้อยนะคะหลักพัน หลักพันก็คือตอนนั้นก็คือทำสร้าง เศรษฐีถาวรอยากจะเป็นเศรษฐีถาวรไม่อยากจนอีกแล้วล่ะอยากรื้อผังจนก็ค่อยๆหยอดกระปุกแล้วเอาเงินในกระปุกมาทำบุญเศรษฐีถาวร ต่อมาอยากทำหลักหมื่นก็สร้างองค์พระ สร้างองค์พระซึ่งตอนนั้นก็ตังก็ยังไม่มีแต่ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำ สร้างองค์พระประจำตัวแล้วค่อยผ่อนไปพอได้โบนัสเอาเงินโบนัสทั้งก้อนตลอดทั้งปีเอามาโปะสร้างองค์พระหมดเลย นี่คือตัดใจจากเงินก้อนแรก 8,000 บาทเอามาทำองค์พระ จนกระทั่ง8ปีที่ทำงานก็บอกว่าเราอยากจะสร้างบารมีมากกว่านี้ถ้าเรายังอยู่ที่นี่เงินก็จำกัดเวลาก็จำกัดมาสร้างบารมีก็ไม่สะดวก ก็เลยออกมาค้าขาย พอออกมาค้าขายอยากจะทำหลักแสนบ้าง แต่ในตอนนั้นภาวะตอนนั้นบอกตรงๆว่า มันก็ไม่มีเคยมีเงินเป็นก้อนตัวเองก็ยังไม่เคยจับเงินหลักแสน แต่อยากทำบุญหลักแสน อยากทำเต็มที่เพราะรู้ว่าบุญหอฉันเราได้ถวายภัตตาหารพระทุกวันเราได้ทำบุญทุกวัน เรารู้ค่าของบุญแล้วตอนนั้นอยากจะทำเพราะตัวเองอดอยากตัวเองไม่มีจะกินแต่บุญหอฉันนี่บุญใหญ่ทำยังไงให้เราทุ่มเทบุญนี้อย่างเต็มกำลัง อยากทำหลักแสนก็พยายามนะอธิษฐานขอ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 ไปชวนคนอื่นทำบ้างจนสามารถปิดกอง100,000ได้สำเร็จ จากหลักแสนตอนนั้นต่อจากนั้นมาชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอเริ่มดีขึ้นนะคะเราก็มองว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเราถาวรให้เราได้มีเงินมาทำบุญอย่างต่อเนื่องไม่ขาดด้วยตามที่ใจเราปรารถนา ก็ตัดสินใจไปทำธุรกิจโดยการซื้อบ้านหลังหนึ่งนะที่อยู่ที่สุราษฎร์ธานีพอไปซื้อบ้านหลังนั้นกะปักหลักทำธุรกิจอย่างเต็มที่ แต่พอทำได้สักระยะหนึ่งมันไม่ใช่ธุรกิจของเรามันเป็นธุรกิจเครือข่ายเพราะฉะนั้นความแน่นอนไม่มีพอจังหวะมันเป็นขาลงของธุรกิจ มันจึงทำให้เราคิดว่าทำยังไงที่เราจะได้ธุรกิจของตัวเองโดยที่มันจะต้องไม่มีขึ้นไม่มีลงอีกคิดแบบนี้ตรงจุดนี้เองก็เลยนึกถึงหลวงปู่พออธิษฐานขอหลวงปู่เสร็จนะคะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรมันนึกอะไรไม่ออกแต่ก็ทำงานตามปกติ พอทำงานตามปกติเพื่อนโทรมาบอกว่า เฮ้ยมาลองทำตัวนี้ดูไหมทำปุ๋ย แล้วก็บอกปุ๋ยอะไรล่ะ เป็นสารปรับปรุงดินไง แล้วก็บอกแล้วทำยังไงล่ะ ก็บอกเขาทำอยู่มันขายดีนะเราจะทำได้ยังไงเราไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยเลย บอกอ่ะไม่เป็นไรลองเสี่ยงดูนึกอธิษฐานหลวงปู่ต่อว่าหลวงปู่เจ้าขา ถ้าหลวงปู่จะให้ลูกมาทำปุ๋ยทำสารปรับปรุงดิน ทำตัวเนี้ย ลูกไปพบลูกค้ากี่รายกี่รายก็ขอให้เขาไม่ต้องปฏิเสธ และลูกจะลงมือทำปรากฏว่าเอ๊ะคุยลูกค้าตอบรับหมดเลย ลูกค้าบอกเอามาสิเอามาสิเราก็นึกในใจเอ๊ะอะไรเนาะ ปุ๋ยก็ไม่มีของก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่ลูกค้าบอกเอา มันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่เราคุยสินค้าตัวเดิมเป็นชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาไม่ซื้อแต่พอคุยเรื่องปุ๋ยเขากลับบอกเขาจะซื้อ
ด้วยอานุภาพของมหาทานบารมีที่คุณณัฐชาแก้ววิมลได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และด้วยบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ ส่งผลให้คุณณัฐชาสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา คือการได้มีอาชีพที่มั่นคง มีธุรกิจเป็นของตนเองสมความตั้งใจ และธุรกิจก็ยังมียอดขายที่ดี จึงทำให้คุณณัฐชาตั้งเป้าที่จะทำบุญ1 ล้านบาทแรกในชีวิตให้ได้
พอยอดขายเริ่มเข้ามาทุกอย่างดีขึ้นพอทุกอย่างดีขึ้นเริ่มอยากจะทำบุญ 1M อยากจะทำบุญ 1M แรก เอาอย่างนี้เราอยากทำจังเลยในชีวิตนี้ไม่เคยทำ M เลย หลักแสนทำมาแล้วแต่หลักล้านยังไม่เคยแต่อยากทำมากแต่รู้ว่ากำลังตัวเองไม่ไหวชวนเพื่อนทำเธอเรามาทำบุญกันไหมกฐินปีนี้ มาเป็นประธานกองกันเอาคนละเอา M1 ไหมเราช่วยกันคนละครึ่ง เพื่อนบอกได้โอเคเลยนะคะตกลงโอเคเลยรวบรวมกันมาได้วันนั้นเปิดกองที่ 3S นะเปิดกองกันที่ 3S ก่อน พอเปิดกองเสร็จแล้วก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งกะว่าจะมาปิดกอง พอมาถึงว่าจะปิดกองนะคะปรากฏว่าเพื่อนบอกมีอุปสรรคนะ ฉันทำไม่ได้นะ พอเพื่อนบอกว่าทำไม่ได้เราก็อึ้งเลย คือคิดไม่ถึงนะคะอึ้งมากๆเลยว่า แล้วเราจะทำยังไงก็วันนี้เราตั้งสัจจะแล้วเราตั้งใจแล้วว่าจะปิดกองให้ได้ ทีนี้ก็เลยทำยังไงดีเงินไม่พอพอเงินไม่พอก็เลยทำทุกอย่างนะคะรวบรวมเงินสดรวบรวมเงินสำรอง เอาละตัดสินใจเลย วันนี้เป็นไงเป็นกันถ้าเราจะใช้เงินสำรองทั้งหมดไปอ่ะแล้วเราต้องจ่ายค่าของนะ ถ้าเกิดว่าเราไปขายของแล้วเราไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าของแล้วจะทำยังไงสู้กันอยู่อย่างนั้นนะคะ นะพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปทำงานนะเธอมาวันนี้เธอมาแค่ปิดกองแล้วเธอต้องไปทำงานนะถ้าเธอเอาเงินสำรองมาทำบุญหมดแล้วเธอจะเดินทางยังไงแล้วเธอจะกินยังไงถ้าเธอไม่ทำล่ะ ถ้าเธอไม่ทำเธอแพ้นะ แต่ถ้าจะทำปิดกองล่ะเงินก็ไม่พอนะเถียงกันอยู่นี่เถียงกับตัวเองนะคะ แต่บอกแต่ถ้าเธอไม่ทำเธอแพ้ และเธอจะไม่ชนะ ถ้าเธอแพ้เธอจะแพ้ตลอดไปถ้าเธอยอมวันนี้เธอไม่สามารถรื้อผังจนนะในเมื่อเธอปรารถนาจะรื้อผังจนใช่ไหมตายบอกตัวเองนะคะคิดตามตัวเองเธอจะรื้อผังจนใช่ไหมตายถ้าเธอจะรื้อผังจนเธอต้องชนะ ทุกวิถีทางไม่ว่ามาจากไหนไม่ว่าจะทำไงเธอต้องชนะให้ได้ ตัดสินใจเลยค่ะเป็นไงเป็นกันตายเป็นตายตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดค่ะไม่ว่าในบัญชี ไม่ว่าใน ATM ไม่ว่าบัตรเครดิตไม่ว่าเงินสำรองทุ่มเททำทั้งหมดเลย เมื่อทุ่มเททำทั้งหมดนะปรากฏว่าไปกดเงินมา ได้เงินมาพอดีเป๊ะ ยังงงกับตัวเองเลยเป็นไปได้ยังไง พอดีเป๊ะที่เราต้องการ ปลื้มค่ะนะคะพอปิดกองได้ก็ยอมรับว่าปลื้มมากๆเลย เราทำสำเร็จแล้วบอกตัวเองเราทำสำเร็จแล้วเราชิดตังเมแล้วหลวงปู่เจ้าขาลูกทำได้แล้ว คือดีใจมากๆค่ะปิติมากๆเลย
เพราะคุณณัฐชาตระหนักถึงคุณค่าของบุญ เธอจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างมหาทานบารมีให้สำเร็จ ถึงแม้จะพบเจอกับอุปสรรคมากมายเพียงใด แต่ด้วยใจที่แน่วแน่ที่อยากจะรื้อผังจน ไม่อยากพบเจออีกแล้วในชาตินี้ เธอจึงไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่พบเจอ ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันให้กับการสร้างบารมีอย่างสุดกำลังสุดหัวใจ ด้วยอานุภาพบุญและบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ ส่งผลให้ธุรกิจค้าขายของเธอขายดีอย่างน่าอัศจรรย์ มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทำให้กระสอบบรรจุผลิตภัณฑ์มีจำนวนไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจอย่างแน่นอน ดังนั้นเธอจึงอธิษฐานจิตขอบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จงดลใจให้ลูกค้ารับสินค้าโดยที่กระสอบบรรจุผลิตภัณฑ์ไม่มีตราเพชรสุวรรณ ซึ่งตามปกติแล้ว หากบรรจุภัณฑ์ไม่มีตราสินค้า จะทำให้ลูกค้าขาดความเชื่อมั่น และผลิตภัณฑ์นั้นก็ขาดความน่าเชื่อถือในมาตรฐาน แต่ปรากฏว่าลูกค้ารับสินค้าโดยไม่มีข้อแม้เงื่อนไข ส่งผลให้เธอมีรายได้ และธุรกิจก็ยิ่งเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์
แต่ก็ด้วยความปลื้มปิติตรงนี้ธุรกิจก็โตขึ้นโตขึ้นนะคะ ก็ปีนี้มาถึงกฐิน เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะปีละ M ปีละ M มาตลอด ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ธุรกิจบอกตรงๆว่า ซบเซา แล้วก็ธุรกิจนั้นค่อนข้างที่จะหนักฝนก็ไม่ตกแล้วเราขายปุ๋ย เมื่อเราขายปุ๋ยฝนไม่ตกนะคะก็ยอดขายก็กระท่อนกระแท่นก็คิดในใจนะว่าหลวงปู่เจ้าขาลูกอยากเป็นประธานกองกฐินอีก 1M ลูกจะทำยังไงดีเนาะนึกในใจก็ปรากฏว่านะคะก็มาได้ธุรกิจตัวใหม่ที่โครงการส่งเสริม1ไร่1ล้านปลูกอินทผลัมก็เข้ามา เมื่อทำโครงการตรงนี้เสร็จนะคะที่เราปูมาได้ประมาณ 2-3 เดือน ปรากฏว่าในช่วงที่เราตั้งใจที่จะทำกฐินเนี่ยนะคะปรากฏว่ายอดขายค่ะมาแบบถล่มทลายเลยนะคะยอดขายมาแบบถล่มทลายเลย แล้วทำให้ปิดกองได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เมื่อวันที่10 ตุลานั่นเองค่ะ พอหลังจากปิดกองเสร็จนะคะหลวงพ่อบอกข่าวดีมีหล่อทององค์ที่8เราก็นึกในใจ เราก็เพิ่งจะปิดบัญชีไปแมบๆเนาะเราองค์ที่8แล้วเราจะทำได้ยังไง อ่ะตัดสินใจอีกค่ะ ขอทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเท่าที่เราทำได้เอาสุดๆหัวใจ เพราะในความเป็นจริงถ้าเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยเฉพาะเรื่องทาน ถ้าเราเชื่อมั่นในทานเชื่อมั่นในศีลเชื่อมั่นในภาวนาเชื่อมั่นในบารมีของครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย แน่นอนค่ะนะคะ เราไม่ทิ้งบุญบุญไม่ทิ้งเราวันนี้ตัวต่ายเองทำไมถึงทุ่มเททุกๆบุญ เพราะเราไม่รู้เราจะมีชีวิตอยู่ในวันพรุ่งนี้หรือไม่ วันพรุ่งนี้นะคะเราอาจจะเสียชีวิต ออกจากบ้านเราอาจจะตายและเราก็ไม่ได้ทำบุญใหญ่ เพราะบุญใหญ่นี้ทุกๆครั้งทำให้เราผ่านวิกฤตชีวิตมาตลอด ที่ผ่านมาทำธุรกิจนะคะ7 ปี 8 ปีไม่มีราบรื่นอยู่แล้ว แต่ที่เราผ่านมาได้ตลอดก็ได้บุญ ที่เราผ่านมาได้ตลอดก็ได้บารมีของหลวงปู่ ทุกครั้งที่มีอุปสรรคมีปัญหาก็ขอหลวงปู่ผ่านมาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นด้วยคำว่าบุญนี่เองทำให้เราผ่านมาได้ วันนี้ตัวต่ายเองไม่ได้เก่ง ไม่ได้เป็นคนเก่ง ไม่เคยคิดวางแผนอะไรล่วงหน้าเลย แต่ธุรกิจตัวมาได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะบุญ สามารถซื้อบ้านจากบ้านที่เป็นกระต๊อบ อยู่กระต๊อบมา4 หลังนะ มากลายเป็นบ้านนะคะ หลังราคาหลักล้าน3 หลัง จึงทำให้ตัวต่ายเองเชื่อมั่นในเรื่องบุญ และศรัทธาในตัวหลวงปู่ เชื่อมั่นในบารมีหลวงปู่ วันนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านว่า บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ หล่อทองก็เป็นบุญใหญ่นะคะ หากต่ายทำได้ นะคะ ท่านก็ทำได้เช่นกัน วันนี้ค่ะทำที่ท่านได้ที่เรา เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญกฐินและหล่อทองด้วยกันค่ะ
ด้วยอานุภาพแห่งบุญทำให้วันนี้คุณณัฐชาแก้ววิมลพลิกชีวิตมีธุรกิจที่มั่นคงและประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างน่าอัศจรรย์ จากที่เมื่อก่อนชีวิตของเธอพบเจอแต่ความยากลำบาก กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องอดทน ทนต่อความหิว ทนต่อความเหนื่อยยาก ทนต่อความไม่มี และเพราะความไม่มีและความยากจนนี้เอง เธอจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสั่งสมบุญทั้งทาน ศีล ภาวนา สั่งสมบุญตั้งแต่1 สลึง 1 บาท มาสู่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านได้สำเร็จ เพราะเธอเชื่อมั่นว่า บุญคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จของทุกชีวิต และด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา ประกอบกับความเชื่อมั่นที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ เธอจึงสั่งสมบุญทุกบุญอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เธอไม่กลัวหมด ไม่กลัวอด ไม่กลัวจน เพราะเธออยากจะรื้อผังจนให้หมดสิ้นไปในชาตินี้และตลอดไป